สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่เจ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมกติมา สรุปเลขบนให้ เอฟ ซี ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งชุดสรุปบนนะครับเนาะสำหรับ อ่า สูตรแต่ละสูตรอ่าหรือว่าอ่าเลขหลักสิบและหลักหน่วย ผมก็ได้ อ่าชนให้ เอฟ ซี ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีการเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวทางด้านหลักสิบบนครับเนาะ ที่ผมอ่าชน หลักสิบไว้ให้ก็คือ ชนที่ ครับ ศูนย์ กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งเขาจะชนที่ สามสูตรเลยนะครับเนาะครับ ชนที่สามสูตรเลยศูนย์กับหนึ่งนะครับ อ่าผมชนไว้ให้ที่ได้ศูนย์กับหนึ่งแต่ว่า มื้อนี้ผมจะขออ่าเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะครับคือเลขเก้านะครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวทางด้านหลักสิบบนนะครับ กันไว้บ้างนะครับ อ่านี่ครับ กันไว้บ้างคือเลขเก้านะครับ เพิ่มตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพิ่มตัวเดียวเท่านั้น ทางด้าน หลักสิบ บนครับเนาะ เดี๋ยวผมจะดึง ออกมา ก็จะได้ไปที่ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ หลักสิบบนอ่าเอาที่มาเบิ่ง ทางด้านหลักหน่วย ทางด้านหลักหน่วยก็ชนไว้ให้นะครับ อ่าชนไว้ให้ หกกับเจ็ดนะครับชนไว้ให้หกกับเจ็ดตัวที่เด่นสุดนะครับเนาะนะครับ หกกับเจ็ด ชนสามสูตร ครับแล้วก็ชน เลขเด่นเต็มๆนะครับเนาะชนเลขเด่นสามสูตรเต็มๆนะครับ เลขเด่น อ่าเดี๋ยวผมก็ติดจับ หกกับเจ็ดออกมานะครับ หก และเจ็ดอ่า แล้วก็ ที่ชนสองสูตรนี่ครับที่ชนสองสูตรแปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้า ครับ แปดกับเก้าหลักหน่วยอาจจะมี อ่าสี่ตัวครับเนาะหลักหน่วยมีสี่ตัว แต่ว่า อ่ากติมีเด่น ที่สุดก็คืออ่าหกกับเจ็ดนี่ครับหกกับเจ็ดนะครับทางด้านหลักหน่วยเด่นสุด อ่าทางด้านหลักสิบนะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเนาะ เฮาสิมาจับคู่กันให้ เอฟ ซี ไปพิจารณานะครับเนาะทางด้าน หลักสิบ เฮาสิจับเลขเก้าก่อนนะครับเนาะจับเลขเก้าก่อน ก็จะได้ไปที่ เก้าหก นะครับ เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าแปด เก้าเก้า ครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า ครับ ตัวที่ชนนะครับเนาะ แล้วก็จับคู่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ อ่า สิบสองคู่นะครับก็จะได้ทั้งหมด สิบสองคู่นะครับเนาะสิบสองคู่อ่าเฮาสิมาเบิ่ง อ่า ตัวที่ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ ทางด้าน หลักหน่วย อ่าเฮาเบิ่งตัวที่ชนหลักหน่วยก่อนนะครับเนาะ หลักหน่วยก็มาชนที่ นี่ครับหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดนี่ครับนะครับเนาะ หกกับเจ็ด นี่ครับเต็มเต็มสามสูตรเลยนะครับชนที่หกกับเจ็ดตัว เพราะฉะนั้นหกกับเจ็ดจะเด่นสุดอ่า รองก็คือแปดกับเก้าครับเนาะถ้าใครชอบตัวไหนระหว่างแปดกับเก้าก็พิจารณาดูครับเนาะ พิจารณาเบิ่งครับเนาะแล้วเขาจะมาเบิ่งทางด้านหลักสิบที่ได้เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ชนที่เลขเด่นสูตรนี้เก้าศูนย์หนึ่งสามตัวเลยนี่ครับ เก้าศูนย์หนึ่งสามตัวเลย แต่ว่าตัวที่ชน อ่านี่ครับตัวที่ชน สามสูตรก็คือเลขหนึ่งนะครับ ตัวที่ชนสองสูตรก็คือเลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขเก้า เลขเก้ามีสองสูตรนะครับเก้ามีสองสูตรเก้าจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบ นี่แหละ ถ้าเกิดเขามานะครับเนาะเพราะว่าเขามีเลขเก้าทั้ง หลักหน่วยและก็หลักสิบ เพราะฉะนั้น ตัวที่โดดเด่นที่สุดโดดเด่นที่สุดก็คือ อ่าเลขหนึ่งทางด้านหลักสิบนี่ครับเด่นสุดคือเลขหนึ่ง เพราะว่าชนเด่นสามสูตรเลยนี่ครับชนเด่นสามสูตรเลย เราถือว่าเบิ่งอ่าเลขเก้านี่ครับเลขเก้ากับชนเลขเด่น สองสูตรคือกันความน่าจะเป็นสำหรับสูตรแต่ละสูตร อ่าก็ยังเดินดียังบ่มีสูตรหลุดอ่าสูตรนี้ยังบ่หลุดนี่ครับยังเดินดีกันสูตรสี่ตัวนี่ครับแล้วก็สูตรนี้ก็เดินดีกันนี่ครับเดินดีเหมือนกัน อ่าแต่ละสูตรครับเนาะ ที่ผมลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปแล้ว อ่าถ้าเกิดเขามาแต่ว่าเฮาสิว่าเบิ่ง อ่า เลขดับอ่าดูเลขดับบ้าง อ่า แต่ว่าอ่าสองสูตรนี้ก็มีชนคือกันนะครับมีชนเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยเว้ากันอีกทีนึงนะครับ อ่า ตัวที่ชน ดับหลักสิบ ก็คือเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ ตัวที่ชนก็คือเลขศูนย์ชนดับนี่ครับ ดับหลักสิบอ่าถ้าใครชอบ อ่าก็นำไปพิจารณาได้ถ้าไม่สนดับนี่ครับ ดับไปที่เลขศูนย์นี่ครับ ชนที่หลักสิบ อ่า เพราะฉะนั้นตัวที่รอดดับไปก็คือเก้ากับหนึ่งนี่ครับเก้ากับหนึ่งเด่น ที่นี่ เด่นสุดหกกับเจ็ดนี่ครับ อ่าผมกติมา ให้ความสำคัญระหว่าง อ่าผมจะให้คู่ใดนะครับ ก็คือ นะครับ เก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็ หนึ่งหก และหนึ่งเจ็ด ครับ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ ตัวที่ เด่นสุด ตัวที่เด่นสุด เดี๋ยวผมจะ ตัวที่เด่นสุดก็ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักร้อยอ่าผมจะจับ หลักร้อยให้นำนะครับผมจะจับหลักร้อย ให้ เอฟ ซี ไว้ พิจารณาเบิ่งครับเนาะ หลักร้อยผมก็ชนไป ตัวที่เด่นสุดคือเลขหกนะครับหลักร้อยผมชนออกให้ อ่านี่ครับ อ่าตัวรองก็คือห้ากับแปดผู้ใดชอบห้ากับแปดก็นำไปพิจารณาอ่าเองนะครับเนาะแต่ว่าผมที่ จับเลขหกตัวที่เด่นสุดตัวที่ชนสามสุด อ่าห้ากับแปดชนสองสุดนี่ครับ แล้วก็หลักร้อยชนที่ สามสุดก็คือเลขหกนะครับ ผมจะนำเลขหกมา จับอ่า ตัวที่เด่นสุด น่าจะ คืออ่าหนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดนี่ครับ สองคู่นี้น่าจะเด่นสุด ระหว่าง บนนะครับเนาะ ตัวรองอ่าตัวรองก็จะคือ อ่าเก้าหกและเก้าเจ็ดนะครับเนาะครับ ตัวรองอ่า ตัวที่เด่นสุด ก็จะเป็น อ่าเลขหนึ่ง ทางด้านหลักหน่วยก็จะเป็น หกกับเจ็ดครับหกกับเจ็ดเด่นสุด นะครับทางด้าน หลักสิบให้เด่นมากก็คือเลขเลขหนึ่งหลักสิบ สรุปแล้วก็เด่นจับเด่นให้ หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดครับ ผู้ใดมักคู่ใดที่ว่าสนดับหรือว่าชอบ อยู่ในใจเป็นการทวนตัวว่าสนดับก็ นำไปพิจารณาได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมกติจับ สามตัวให้ คู่แรกก็เป็น หก หนึ่ง หกนะครับก็คือคู่นี้นะครับตัวที่เด่น แล้วก็ หก หนึ่งเจ็ด ครับ ก็จะ มี ที่สองคู่ ให้เด่นสุด นะครับก็จะจับ สามตัวให้นี่ครับก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วตัวที่ เด่นสุด ก็จะเป็น หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี ตัวร่องก็คือเก้าหกเก้าเจ็ดนี่ครับ ถ้าผู้ใดชอบแปดกับเก้าตัวที่ชนสองสูตรก็นำไปพิจารณาเบิ่งนำเนาะ แต่ว่า ถ้าผู้ใดชอบตัวอื่นก็ ลอง จับเองนะครับหลักหน่วยนะครับเนาะก็มี สิทธิ์ที่จะมาเบิดทุกตัวนะครับเนาะถ้า บ่สนดับนะครับเนาะ แล้วก็ ตัวที่หลักหน่วยหกเจ็ดแปด เก้าไม่ชนดับนะครับไม่ชนดับหลักหน่วยไม่ชนดับเลยนะครับเนาะ ดับหลักร้อยก็คือ อ่าเลขสองนะครับชนสองศูนย์เลย หมดนี้หลักร้อย ชนที่เลขสองนะครับเนาะ เลขดับคือเลขสองสองศูนย์เลยแต่ว่าเลขอ่าหลักร้อยเข้าว่าชนนะครับไม่ชนเลขดับเลยนะครับ อ่าผมก็จับให้ หกหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดอ่านี่ครับ สามตัว สามตัวบนนะครับเนาะ อ่าสองตัว สองตัวก็จะเป็นอ่า นี่ครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดและเก้าหกเก้าเจ็ดครับ อ่าเก้าหกเก้าเจ็ดเป็นตัวรองครับเนาะ หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ด อ่าเป็นตัวเด่นครับเป็นตัวเด่นครับเนาะไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาตัวดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ อดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ก็บ่รู้บ่ทราบครับเนาะไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเพราะว่ากับบ่มีผู้ใดฮู้ว่า เลขจะออกตัวใดครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ